สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดทำรีวิวนะครับรุ่นใหม่ ล่าสุดนะครับเครื่องหยอดข้าวโพด2แถว กระทู้จานถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ กับกระทู้ธรรมดาถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้นะครับ จะทำรีวิวให้คู่กันเลยนะครับ ลูกค้าหลังจากรีวิวแล้วครับใครอยากได้รุ่นไหนก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับจากเครื่องหยอดข้าวโพดกระทู้จานนะครับ ข้างนี้นะครับอันนี้เป็นกระทู้จานเห็นไหมครับมันจะเป็นจานแบกนะครับ มันจะข้างหน้ามันจะเป็นจานคู่นะครับ แล้วก็ถ้าดูฝั่งนี้นะครับเป็นกระทู้หัวหมูนะครับกระทู้ธรรมดานะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอิสระนะครับ เพราะเป็นจานมันมีสปริงมันให้ตัวได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่เป็นรุ่นอิสระนะครับ อันนี้มันเหมาะกับพื้นที่ที่มีหินเยอะนะครับตอต้นไม้เยอะหินเยอะก็ใช้รุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ หินเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้มันก็จะดีกว่าเพราะว่าอิสระมันให้ตัวได้ครับความลึกมันก็จะสม่ำเสมอกว่านะครับถ้าเราเปรียบเทียบ2รุ่นนี้นะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้2แถวนะครับถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เนี่ยครับ กระทู้จานทั้งหมดมันมีใบแซะ6ใบนะครับมีคู่หน้ามีคู่หลังแล้วก็มีคู่ในดุมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมีหัวอัจจาระบีพร้อมนะครับ ดุมอันนี้มีหัวอัจจาระบีพร้อมนะครับถอดฝานี้เราก็สามารถ อัดจาระบีได้เลยนะครับ มีใบแซะพร้อมดินแฉะๆนะครับฝนตกวันนี้ พรุ่งนี้เช้าลุยได้เลยเพราะมีใบแซะทั้งหมดมี6ใบนะครับคู่หน้า คู่หลังแล้วก็คู่ในอีกนะครับ พร้อมขาใบกบแล้วก็รุ่นอิสระมันให้ตัวได้ครับมันมี ระวังแถวก็อิสระนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็อยู่ในแถวก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับ ถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับออกมากออกน้อยตั้งที่ ใช้มือหมุนแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับ ถังปุ๋ยบรรจุได้ 70-80 กิโลนะครับ ถังเมล็ดก็รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย พร้อมล้อจักรพร้อมบังโซ่นะครับ ล้อเหยียบพร้อมนะครับ เราก็มาดูฝั่งนี้นะครับกระทู้ธรรมดานะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกระทู้หัวหมูธรรมดานะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นอิสระนะครับพื้นที่ค่อนข้างต้องเรียบนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ภูเขาไม่ค่อยเรียบส่วนใหญ่อยู่ในไร่พื้นที่ไม่ค่อยเรียบตัวนี้ มันจะเหมาะกว่านะครับ ความงอกตรงนี้มันจะสวยกว่านะครับ แต่บางพื้นที่มีหินเยอะก็ต้องใช้รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้บริษัทก็ผลิตนะครับ ถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้ ถังเมล็ดรุ่นใหม่นะครับ ดูจากข้างหลังนะครับ รุ่นใหม่นะครับขยับเป็นคู่ก็ได้ครับแล้วก็ขยับเดี่ยวก็ได้ครับสามารถหยอด35เซน65 70 75ครับขยับได้หมดเลยนะครับ ราคานะครับปัจจุบันราคาครับตัวนี้ 50,000 ถ้วนนะครับราคาหน้าโรงงานยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ รุ่นนี้ 43,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ